ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา ขายเมาส์นะครับ ของ ของรุ่นหมาป่าครับ DPI คูณสี่นะครับ ร้อยห้าสิบบาทครับ สนใจทักแชทด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติครับ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับปุ่มปรับ DPI ครับ อันดับหนึ่งนะครับ ที่สอง สามครับ แบบที่สี่ครับ ความเร็วจะแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ อ่านดูข้างหลังได้ครับ ก็ผมก็ซื้อมาสามร้อยก็ไม่ได้ใช้ครับ ก็ขายต่อครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เพราะว่าผมซื้อตัวนี้มาแล้วครับ นะครับ ตัวนี้ดีครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ X Mouse ครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์เฟซไว้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ